แท้ แกสอนผมสามเรื่อง แกบอกในฐานะนักโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลป์ข้อที่หนึ่ง รูปแบบศิลปะต้องถูก ถ้ารูปแบบศิลปะผิดนะพุทธศิลปะผิดนะทิ้งไปเลย แกเดินกับผมในจตุจักร มีคนเอาพระคันธารราชมาขาย ผมก็หันไปดู แต่เดินเข้าไปดูแกสะกิดเลยบอกว่าเฟก ผมก็ถามว่าเฟกยังไงแกก็ลงมืออธิบาย หนึ่งพุทธศิลปะต้องถูกของยุคนั้นๆเช่นศิราภรณ์ ที่เป็นพระทรงเครื่องเนี่ย ต้องเป็นศิราภรณ์ที่ใช้ในยุคนั้น พระสอแกบอกเลยนะพระพุกามเนี่ยเป็นพระพม่าที่พระสอจะยาวกว่าพระพม่า ยุคหลังอังวะยุคมันดาเล เพราะพระพม่า พระสอจะสั้น แต่ว่าได้อิทธิพลจากปาละเนี่ยพระสอจะยาว หนึ่งหนึ่งคือรูปแบบศิลปะ สองคือพุทธประวัติ แกบอกหลักวินิจฉัยบอกว่าต้องอาศัยพุทธประวัติเพราะคนสร้างเนี่ยเขาสร้างด้วยความศรัทธาอย่างยิ่ง แล้วเขาต้องการให้คนที่ศรัทธาไปบูชาเพราะฉะนั้น they my details ผมมีพระอยู่องค์หนึ่งวันนั้นผมหาไม่เจอนะ เนี่ย เอาว่า ปางปาลิเลยกา พระพุทธเจ้า นั่งห้อยพระบาท แล้วมีรูปช้างรูปลิง แกชี้ให้ผมดูข้างหลังผนังหลังสุด ว่าเห็นไหมมีรูปลิงกำลังกระโดดน้ำแล้วมีรูปเทวดา มันไปแกะไว้โดยถ้าเราไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะ ส่องมาแล้วเออจริง เราเห็นแต่รูปพระพุทธองค์นั่งข้างหน้า แล้วมีช้างมีลิง แต่พอดูข้างหลัง เป็นรูปลางๆนะลิงกระโดดน้ำและมีเทวดาแกบอกว่า รู้ไหม ว่าไอ้ลิงที่มันถวาย น้ำผึ้งพระพุทธองค์อ่ะมันดีใจมันไปกระโดดน้ำตายแล้วเป็นเทวดาเดี๋ยวนั้นเลย แกบอกเลยว่า คนทำเฟก they don't mind details they want only money อันที่สาม อันที่สามแกบอกว่าให้ดูฝีมือช่าง ใครคิดจะเก็บอันดากูต่อไปเนี่ยนะ ให้ระวังให้จงหนัก เพราะอันดากูมันดาเลวันนี้เยอะมาก แต่คุณจะเห็นได้ว่า พุทธประวัติก็ผิด หน้าตาพระก็จะเป็นแบบ ดูไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามหลัก หนึ่ง พุทธศิลปะต้องถูก สอง พุทธประวัติต้องถูก แล้วก็สาม ดูฝีมือช่าง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมอยาก เล่าให้ฟังว่า ความจริงมันมีอีกเยอะนะ เพียงแต่ว่า พวกท่านจะได้ทานข้าวกันได้